ด้วยความเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงประทับอยู่และทรงสดับฟังคำทูลวอนขอของเรา และเราร่วมใจกันอธิษฐานภาวนาวอนขอด้วยความไว้วางใจ
ขอโปรดประทานพระพรแด่คณะผู้บริให้เราภาวนา
โปรดสดับฟังเถิดพระเจ้า
Our Father in heaven, on earth as it is in heaven, our soul sings as we
บิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
แดงไป ก็รุ่นนี้ก็อย่างนี้แล้วกันเนาะเว้นแต่บางคนจะแกล้งอยากให้พ่อมาพบตลอดก็ไม่ว่ากัน นี้แต่ทุกคนตั้งใจเนี่ยนั่งตัวตรงหันหน้ามาอย่างเงี้ยคนที่ก้มหน้าก้มหน้าเนี่ยพ่อถือ เป็นคนที่มีพฤติกรรมแอบแฝง หน้าที่ตามกลุ่มของตนเอง คนนี้ 12 โมง 12 โมงตรงนะมีคนบอกอ้าวร้องอ้าว อย่างนี้แล้วกันนะฮะ ให้เราไปพบ มีใครคิดว่า ได้ปฏิบัติตามกติกาที่พ่อนั่นคือไปนัดตรงช่องกันยกมือขึ้นนี้ โอเคงั้นอย่างนี้ ฟังนะ งั้นตรงนี้ เก็บไปอย่างนี้ มีใครยัง ตอนนี้ใครที่ยังขาดผู้อนุญาตนะ อะอย่างไรทำไมเร็ว เราสามารถที่จะตีเส้นออกไปนะครับแล้วก็คุยในช่องนี้ได้แล้วก็คุย เดี๋ยวจะให้ออกมา สุ่มตัวอย่างออกมาแบ่งปันนั่นนี่คุยเรื่องอะไรนะครับอย่าต้องมีข้อมูลนะครับอย่านั่งเฉยๆอย่านั่งเฉยๆ
มีความใจดีใจกว้างไม่เห็นแก่ตัว เด็กมีความสุขุมรอบคอบมีความคิดไตร่ตรองก่อนกระทำยับยั้งชั่งใจได้ เด็กมีความรับผิดชอบมีวินัยในตัวเอง รู้จักทำตามสิทธิและหน้าที่ของตน เด็กมีความสุภาพอ่อนโยนสามารถใช้วาจาและกิริยาที่สุภาพเรียบร้อยมีความเป็นผู้มีมารยาทที่ดี เด็กมีความยุติธรรมรักความยุติธรรมไม่ลำเอียงหรือใช้อำนาจในทางทุจริต เด็กมีความกตัญญูกตเวทีรักเคารพบิดามารดาญาติผู้ใหญ่ตอบแทนพระคุณท่าน เด็กเป็นผู้มีศีลธรรมที่ดีและเป็นศาสนิกชนที่ใฝ่ปฏิบัติธรรมะ และคำสั่งสอนศาสนาของตนนับถือ ปฏิบัติศาสนกิจและสวดมนต์ภาวนาอย่างสม่ำเสมอ เด็กเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ไม่มีเรื่องผิดศีลธรรมทางเพศชู้สาวหรือปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ดี เด็กรู้จักหลีกเลี่ยงความชั่วอบายมุขต่างๆเช่นยาเสพติดการพนันบอล การมั่วสุม กลุ่มเพื่อนไม่ดีนี่คือ MQ ลองเช็คค่ะทุกคน นะคะ ขีดสิกากบาท กว่าครึ่ง คุณจะไม่ตรวจสอบนะคะ เช็คตัวเองซิมี MQ แค่ไหนฟัง เอาละค่ะ ประมาณนี้ เมื่อกี้ใครไม่ได้กินขนม
มาดีๆ เพื่อตรวจสอบท่าทีของตนว่าในการทำงานกลุ่มตนมีลักษณะท่าทีอย่างไร นะเดี๋ยวมันจะช่วยเรา เพื่อเน้นว่าการทำงานคนเดียวอาจเร็วแต่ผิดพลาดมาก ส่วนการทำงานเป็นกลุ่มแม้ช้าแต่ผิดพลาดน้อย เพื่อสร้างความตระหนักว่าเมื่อทำงานกลุ่มจำเป็นต้องฟังความเห็น และเหตุผลของผู้อื่น บางครั้งต้องยอมรับ เอาละเพื่อเราจะได้ต่อเลย วิชาการต้องมีแบบฝึกหัด คุณธรรม ต้องมีแบบฝึกฝนต่อไปนี้จะทำกิจกรรมถ้าบังเอิญ เป็นกิจกรรมที่เราเคยทำมาแล้วก็ทำไปตามปกตินะครับ ก็พยายามหากิจกรรมที่ เรา อาจจะไม่เคยร่วมและก็เป็นกิจกรรมที่เรามีพื้นฐานความรู้เท่าๆกันคือหน้าที่15แบบฝึกหัดนาสา นาสารู้จักนาสาใช่ไหมครับ ถ้าอ่านเป็นคำไทยๆก็คือนาสาถ้าอ่านเป็นภาษานาซา อยากซาหรือสาล่ะ เอาซาเลยเอาซาก็ซา เอาละครับ เอาละพอเสร็จแล้วอยากต่อ เดี๋ยวผิดพลาดอีก แต่ละคนก่อนอื่นหมด จะต้องทำส่วนตัวคือช่องแรกก่อน ช่องแรกนี้ เราจะไม่มีการพูดคุยกัน ต่อไป พอพ่อเดินดูแล้วรู้สึกแต่ละคนเสร็จเราจะทำช่องที่สองคือตกลงกันเป็นกลุ่ม เดินไปแล้ว ดูนะครับกับยานอวกาศ เดิมทีมีกันแล้ว เดิมที นะครับตั้งใจว่าจะไปด้านสายแบบเอาละ แต่เนื่องจากเกิดการขัดข้องทางด้านเครื่องจักรกล ยานของท่าน จำต้องลงณจุดแห่งหนึ่งซึ่งห่างจากจุดนัดพบราว200 ไมล์ ในเฉลยเหมือนกัน เครื่องอุปกรณ์บนยานได้รับความเสียหาย ของต่างๆที่มีอยู่ และจำเป็นอย่างยิ่งในยามฉุกเฉินติดไปด้วย เพื่อเดินนี้ เป็นรายการสิ่งของ15รายการที่มีอยู่ความสำคัญของสิ่งของดังกล่าวขีดเส้นใต้ไว้ จากลำดับความสำคัญของสิ่งของดังกล่าว ให้แก่พวกของท่านสิ่งใดที่สำคัญที่สุดให้ใส่หมายเลขหนึ่ง ที่สำคัญรองลงมาให้ใส่เลขกล่าวคือ สำคัญ มากที่สุดก็1น้อยที่สุดก็คือ15ว่าเรา มีเหตุผลอะไรเพราะเดี๋ยวเวลาเข้ากลุ่มเนี่ยเราจะต้องคุยกันบนพื้นฐานของเหตุใครคุยโดนทันทีนะ ใครคุยก็ กรุณาใส่เหตุผลไว้เพราะเวลาเข้ากลุ่มเนี่ยเราจะต้อง มีคนคุย คุยกรุณาคุยด้วยตอนนี้อยากให้ทำคนเดียวนิ่งๆด้วยเหตุผลส่วนตัวอย่าไปดูต้องไปถามเลยไม่ต้องหาความรู้รอบตัวลูกไม่ต้องเลยเชียว ไปดูซิ เสียง จนกว่าจะมีอนุญาตให้คุยแล้วเพราะบางคนก็ อย่าใช้กดหัวยกมือเนี่ยเหตุผล ใครมีเหตุผลดีเราฟังเขาเขาไม่มีเหตุผลเราต้องค้านเขา นะครับเริ่มเลยครับหันหน้าเข้ากลุ่มไปลูกตอนนี้ให้คุยแล้วใครไม่คุยจะโดน
ในฝั่งในตอนเช้าด้วยนะคะ น้องๆก็จะแบ่งเป็น4ชุดนะคะ แต่ว่าชุดนี้กลุ่มนี้จะเป็นของชุดที่2นะคะ ที่จะออกมาโชว์ เดี๋ยวดูนะคะ จะเหมือนในทีวีหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวขอตัวแทนแต่ละคณะเชิญเลยค่ะ
ได้ ให้ ความสำคัญ
1,000 ถึง 200 คน ซึ่งสถานสงเคราะห์ก็ แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็น
ตามพระราชบัญญัติการฟื้นฟูเพื่อให้การดูแลและฟื้นฟูต้องการและรักษาได้อย่างต่อเนื่อง
ไหน นะคะใครอยากเต้นบ้างใครอยากเต้นยกมือขึ้นยกมือ ไก่ย่างพร้อม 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 3 4ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะไม่เสียบมันจะไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง บางท่านอาจจะไม่เห็น
ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่โรงเรียนอ่ะผมมา ละมงตรงเนี้ย ผมไม่ได้อยู่ห้อง ผมไม่ได้อยู่ห้อง
วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีวันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี ปีปีโปบาปีปีโป ปีปีโปบาปีปีโป ปีโป้เดินไปข้างหน้าปีโป้เดินไปข้างหน้าซ้ายลงขวาปีโป้ปีโป้ปีโป้เดินไปข้างหลังปีโป้เดินไปข้างหลังซ้ายลงขวาปีโป้ปีโป้